สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ มาแล้วเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ซึ่งครูตั้มนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเนาะถึงว่า ตอนที่ ครูตั้มนี่ได้มีโอกาสไปร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ครูตั้มก็แสดงความยินดีนะครับดีใจกับลูกศิษย์ของตัวเองนะครับที่ประสบความสำเร็จ ในวัย เพียง 18 ปีเนาะยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะครับแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ประสบความสำเร็จ สามารถมีบ้านมีรถมีที่ดินเป็นของตนเองนะครับในวัยยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยเนาะ มันก็เป็นธรรมดานะครับ ผู้เป็นอาจารย์ก็ต้องยินดีดีใจกับลูกศิษย์ของตนเอง ที่ประสบความสำเร็จเนาะ เป็นผมผมก็ดีใจแหละครับเด็กน้อยอายุเพียง 18 ปี นะครับที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะครับแม้แต่ผมแก่แล้วผมยังไม่ สามารถทำได้อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับก็มีคนแก่บางคนก็เหมือนกันเนาะ อายุ 30-40 ปีก็ยังไม่สามารถที่จะหาเงินสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้นะครับเช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ครูตั้มนี่สุดปลื้มใจเลยนะครับที่ลูกศิษย์ของตนเอง ประสบความสำเร็จเนาะ แล้วก็เนื่องด้วยวันที่ครูตั้มไปร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครูตั้มก็ได้แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งเพลงใหม่นะครับ เป็นลำเดินเนาะสามช่านะครับทำนองขอนแก่นเนาะเพราะว่าเพลงเก่านี่ที่ครูตั้มแต่งให้ รัตนาพรวอนแฟนมัน 2-3 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่ามันเก่าแล้ว ปีใหม่นี้นะครับครูตั้มก็เลยบอกให้ น้องอุ๋งอิ๋ง ได้ร้องเพลงใหม่ได้แล้วนะครับครูตั้ม แต่งให้ใหม่เลยนะครับกลอนลำใหม่เลยโคตรเพราะเลยจริงๆนะครับครูตั้มให้น้องอุ๋งอิ๋งไปเมื่อ วันที่ร่วมงานทำบุญบ้านใหม่เนาะ แต่ว่ายังไม่มีใครรู้นะครับ ว่าครูตั้มนี่ได้แต่งเพลงใหม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้ววันนี้ครูตั้มก็ได้ร้องไกด์ ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพื่อจะได้ฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมร้องแล้วก็จะได้ ทำเพลงต่อไปเนาะแต่แล้ว มันก็แล้วแต่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะว่าจะมีเวลาฝึกซ้อมเพลงใหม่หรือไม่นะครับ ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละน้องอุ๋งอิ๋งมีงานเยอะเนาะ ถ่ายหนังบ้าง มีงานทัวร์คอนเสิร์ตบ้างนะครับ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะได้ฝึกซ้อมเร็ววันเนาะจะได้นำเพลงใหม่ที่ครูตั้ม แต่งให้ใหม่นี่เอามาร้องให้แฟนๆด้านหน้าเวที ได้มีความสนุกสนานได้มีความสุขเนาะได้เต้นกันหน้าเวทีนะครับพ่อแม่แม่ FC นี่เต็มนะครับจะได้มีความสุขกับ เพลงใหม่ๆกลอนใหม่ๆที่ครูตั้มได้แต่งให้นะครับ ครูตั้มก็ได้ไป ร่วมงานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ได้ ทานข้าวกับแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ วันนั้นครูตั้มก็ได้ส่งเนื้อเพลงไปให้แต่ว่ายังไม่ได้ ร้องไกด์ให้นะครับแค่ร้อง ให้ฟังเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าวันนี้ครูตั้มนะครับได้ มีการร้องไกด์ เพื่อให้น้องอุ๋งอิ๋งจะได้ไปฝึกซ้อมเนาะ ฝึกซ้อมเพลงใหม่นะครับเพื่อจะได้มาร้องด้านหน้าเวทีให้บรรดา FC ได้ฟังกันเนาะ สุดยอดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณครูตั้มนครินทร์เนาะที่ห่วงใยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งเป็น อาจารย์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นครูเพลงน้องอุ๋งอิ๋งอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ยังไม่เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับครูตั้มนครินทร์ผู้นี้นะครับ เราไปฟังกันเลยนะครับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งโคตรเพราะจริงๆเลยนะครับ FC หากท่านฟังแล้วรู้สึกอย่างไรนะก็คอมเมนต์ เข้ามาใต้คลิปนะครับผมฟังแล้วเพราะจริงๆเลยนะครับเพลงของครูตั้มเนาะ ชื่อเพลง รำเดินสามช่าจากใจอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นรำเดินทำนองขอนแก่นนะครับครูตั้มบอกว่าอย่างนี้เนาะ เราไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ FC ทุกท่าน
จากใจอุ๋งอิ๋ง คำร้องทำนอง ตั้มนครินทร์ เสียงเพลงที่ส่งแฟนอย่าลืมลงชื่อหมอลำอุ๋งอิ๋ง ดิ้นรนสู้กับความจริงทิ้งความเศร้าความจนแรมร้อน จากบ้านน้องคูเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษถิ่นนอน ต้องจำลาจรเพื่อมาวอนแฟนแฟนอุ้มชู เพราะจนจึงสู้ ได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะแฟนเบิ่งแงงหนูจึงมาร้องลำทนสู้ ได้ถึงวันนี้ด้วยยังมีคนคอยอุ้มชู แค่แฟนเอ็นดูให้อยู่ในวงการนานมา มาแล้วเด้อจ้าลามารำลองโอสาวอุ๋งอิงคนโกลูกหลานท่านให้เบิ่งแงง อย่าได้แรงแห่งห่มเด้อแห่งใจ ทรงหักโอนมาไลให้สดใสทุกทางก้าว ยามลำเจ้าขอแรงเชียร์อย่าได้นายยามลำเจ้าขอแรงเชียร์อย่าได้นายลบภาพวันโหดร้ายลบความให้ที่มนมองยามรำลองให้เบิดคอความถูกใจทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สมหมายอย่ามีหอน มาวอนจากใจอุ๋งอิ๋ง อย่าได้ทอดทิ้งให้แฟนเชียร์เรื่อยไป ขอฝากแฟนช่วยเป็นแรงใจ ขอฝากแฟนช่วยเป็นแรงใจ ไม่ห่างไปไหนขอแรงใจไม่จาง ความดังอาจไม่คงที่ แต่ว่าความดียังสะสมไม่ห่าง ไม่เคยลืมผู้ที่คอยชี้ทาง ไม่เคยลืมผู้ที่คอยชี้ทาง ก่อนเคยอ้างว้างหนูไม่ลืมพระคุณ บุญคุณล้นครูสอนลำบ่ได้หมิ่น บุญคุณล้นครูสอนลำบ่ได้หมิ่น อาจารย์ตำนักครินทร์ผู้เขียนกลอนสอนสร้าง ปูทางไว้แต่ก่อนมา จังได้กล้าขึ้นลำสู่บนทางเสียง ส่งสำเนียงเสียงลำกล่อมใจบ่มีท้อ จนมาพ้อทั้งพ่อโจผู้ปั้นแต่ง จนมาพ้อทั้งพ่อโจผู้ปั้นแต่ง พอได้เห็นทางแจ้งเป็นดาวได้ดอกสู่ฝัน จากมื้อนั้นหนูก็ว่าเป็นคือบุญ สิบ่ลืมบุญคุณผู้คอยหนุนจนยืนได้ ซึ้งใจได้ถึงวันนี้ ด้วยความปราณีและความเมตตา ขอบพระคุณ FC บ่ลา ขอบพระคุณ FC บ่ลา บ่ลืมดอกนาขอสัญญาด้วยใจ ยังจดไว้อยู่ในใจบ่ได้เบื่อ ยังจดไว้อยู่ในใจบ่ได้เบื่อ ยังปลื้มใจทุกเมื่อทุกเมื่อพอแฟนท่านบ่ด่วนลา ฮักเด้อจ้ามันแสนฮักบ่ไล่หนีตราบจนชั่วชีวิตฮัก FC สุดใจเด้อเออ